สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับสำหรับเรื่องราวของโชเซ่ มูรินโญ่ใน อี พี นี้ก็มาไกลถึง อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับและมันก็เป็น อี พี ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นกับคู่แข่งอย่างบาร์เซโลนาหรือแม้แต่นักเตะในทีมตัวเองหลายต่อหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็น Iker Casillas เซอร์คิโอ รามอส คริสติโน โรนัลโดหรือแม้แต่อังเคล ดิมาเรียแล้วก็เมคุส โอซิลด้วยเรียกว่ามันเป็น อี พี ที่แทบไม่มีเรื่องราวสบายหูให้ฟังกันเลยครับยังไงก็เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นกันให้พร้อมเนาะแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือถ้าใครอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับและยังไงเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ โชเซ่ มูรินโญ่เริ่มต้นฤดูกาลที่สองของเขากับเรอัล มาดริดด้วยการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างนูริชาฮิน ฮามิด อัลตินท็อป โฮเซ่ กาเยคอน ฟาบิโอ โคเอนทราลและก็ลาฟาเอล วารานก่อนที่เขานั้นจะพาเรอัล มาดริดลงเล่นเกมซูเปอร์โกปากับบาร์เซโลนาโดยที่ในนัดแรกเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบเลยครับในเรื่องของจำนวนผู้เล่นเพราะถึงแม้ว่าเกมมันจะจบลงด้วยผลเสมอสองประตูต่อสองแต่ว่ามูรินโญ่เขาจบเกมกับบาร์เซโลนาด้วยการเหลือนักเตะครบสิบเอ็ดคนครับแต่ว่าในอีกสามวันต่อมาความบ้าคลั่งของเอลกลาซิโก้มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วที่สนามคัมนูเพราะว่าหลังจากที่เลโอเนลเมสซี่ยิงประตูให้บาร์เซโลนาขึ้นนำได้นาทีที่แปดสิบแปดหลังจากนั้นเกมมันก็ดุเดือดมากเลยครับทั้งสองทีมอัดกันยับเลยและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนหมดเวลาเพียงแค่สามสิบวินาทีมาเซโลเขาสไลด์สองขาหนีบแบบกรรไกรใส่เชสฟาเบกัสและแน่นอนล่ะครับว่าเข้าบอลแบบนี้มาเซโลโดนใบแดงไล่ออกและหลังจากนั้นซัดกันแหลกเลยครับมานั่งสำรองเมซุสโอซิลกับดาวิดบีย่าที่ปกติแล้วทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรมากและทั้งคู่เนี่ยก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วด้วยแต่ว่าทั้งคู่กลับพุ่งมาจากมานั่งสำรองทะเลาะกันอย่างดุเดือดเลยครับและทั้งคู่ก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในสนามแล้วก็ตามส่วนมูรินโญ่เขาก็ยังคงสนุกกับบทบาทผู้เล่นคนที่สิบสองต่อไปเหมือนเดิมและเขาก็ไม่พลาดที่จะมีส่วนร่วมในศึกนี้เหมือนกันจากตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนว่าจะไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วแต่จู่ๆเขาก็ค่อยๆเดินมาจากด้านหลังแล้วก็เอานิ้วไปจิ้มตาขวาของวีลาโนวาผู้ช่วยของเป๊ปกวาเดียโอลาก่อนที่เขาจะเดินออกมาแต่ว่าตอนที่เขาเดินออกมาเนี่ยครับวีลาโนวาเขาหันกลับมามองเห็นพอดีเขาก็เห็นว่าเป็นมูรินโญ่ก็เลยโมโหก็เลยไปผลักใส่มูรินโญ่หนึ่งครั้งก่อนที่มูรินโญ่เขาจะหันกลับมายิ้มเบาๆกลับไปให้ครับราวกับว่าเขาเนี่ยวางแผนเอาไว้อยู่แล้วและในช่วงหลังจบเกมมูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนที่จะเรียกดานี่อัลเวสและก็เลโอเนลเมสซี่ว่าเป็นพวกเสแสร้งและเขาก็ได้เรียกวิลาโนวาว่าปีโต้แปลเป็นไทยก็คือเอ่อยังไงดีแจกกล้วยแล้วกันนะครับไอ้กล้วยคือผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนให้มันดูเบาดีนะครับซึ่งเอาจริงมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรเข้าไปใหญ่ เคลาดปีเก้ครับเขาได้บอกว่าในปี สองพันห้า มูรินโญ่เขาได้บอกว่าผู้ตัดสินอันเดอร์ฟริสนั้นคือศัตรูของฟุตบอลแต่เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในวันนี้มันเห็นได้ชัดแล้วว่าใครคือศัตรูของฟุตบอลกันแน่และเขาควรจะต้องออกมาขอโทษก่อนที่ในอีกหนึ่งปีต่อมามูรินโญ่จะได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ครับเขาได้บอกว่าผมยอมรับว่าผมไม่ควรทำผมเป็นคนก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นทั้งหมดผมทำงานกับผู้เล่นของผมอย่างหนักมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดการควบคุมอารมณ์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ของการแข่งขันที่ดีแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปมันจะไม่มีวันถูกลบออกถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะจบลงแล้วแต่ภาพนั้นยังคงอยู่ตลอดไปและสิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือทำให้แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตและชัยชนะในเกมนี้ของบาร์เซโลนามันก็ทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอลาคว้าแชมป์เป็นรายการที่ สิบเอ็ด ในฐานะเฮดโค้ชของบาร์เซโลนาแซงหน้าโยฮันครัฟขึ้นไปเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของสโมสรเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกมนี้ครับมีคนเดียวที่มันไม่สนุกด้วยก็คืออิเก้กาซิยาสเขาได้โทรศัพท์ไปหาเพื่อนร่วมทีมชาติสเปนทั้งเก้าคนของบาร์เซโลนาเพื่อขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและขอว่าอย่างน้อยอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นส่วนตัวเมื่อพวกเรานั้นได้กลับไปเล่นให้กับทีมชาติก่อนที่มูรินโญ่เขาจะเรียกประชุมทีมในช่วงก่อนเกมนัดแรกของฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง ว่าขอให้นักเตะทุกคนศรัทธาในตัวเขาเพราะว่าพวกเราอ่ะมีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็คือการคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีแต่ว่าจู่ๆครับอิเก้กาซิยาสเขาก็ตะโกนขึ้นมาเลยจุดประสงค์ของคุณคืออะไรกันแน่คุณสั่งให้พวกเราทำตามในสิ่งที่คุณนั้นต้องการและดูเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นสิ และหลังจากนั้นครับหลังจากเหตุการณ์การประชุมในครั้งเนี่ยมูรินโญ่กับกาซิยาสเขาไม่ได้พูดคุยกันนานกว่าหนึ่งเดือนเลยแต่ว่าเรื่องราวอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาครับจนกระทั่งความพ่ายแพ้ต่อเลบันเต้ในวันที่สิบแปดกันยายนเมื่อซามี่เคดิล่าเขาได้รับใบเหลืองที่สองถูกไล่ออกจากสนามในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกและทีมก็แพ้ต่อเลบันเต้ไป หนึ่งศูนย์ และมันก็ทำให้มูรินโญ่โกรธจัดเลยครับจนมันเป็นการไปสร้างความอึดอัดสร้างความรำคาญใจให้กับนักเตะทุกคนในทีมเพราะเขานั้นรู้สึกว่าพวกเขาได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่แล้วเพียงแค่วันนี้มันไม่ใช่วันของพวกเขาก็แค่นั้นเองและความพ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนาในศึกโกปาเดเลรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมเซอร์คิโอ รามอสเขาได้พูดกับสื่อในช่วงหลังเกมตรงจุด mixed zone ว่าพวกเรานั้นทำตามสิ่งที่โค้ชสั่งบางครั้งมันก็ได้ผลบางครั้งมันก็ไม่ได้ผลคือไอ้พื้นที่ mixed zone เนี่ยครับมันคือจุดที่นักฟุตบอลเขาเดินออกมาจากห้องแต่งตัวก่อนที่จะไปขึ้นรถบัสของทีมเนี่ยซึ่งนักบอลบางคนเขาก็จะหยุดคุยกับสื่อครับแต่ว่าส่วนมากแล้วอ่ะเขาจะไม่ได้หยุดคุยกันแต่ว่ามันก็จะมีนักข่าวตะโกนคำถามใส่กันเรื่อยๆแหละครับถ้าใครหยุดตอบก็ถือว่าโชคดีไปและก่อนการฝึกซ้อมที่เบลเดเบบาสสนามซ้อมของเรอัลมาดริดโจเซ่ มูรินโญ่ได้เรียกตัวเซอร์คิโอ รามอสมาพูดคุยด้วยและบอกว่าพวกคุณฆ่าผมด้วยคำพูดในจุด mixed zone และคำว่าพวกคุณของมูรินโญ่ในที่นี้ครับมันก็คือรามอสกับกาซิยาสนั่นแหละรามอสก็บอกว่าเปล่า คุณน่ะแค่อ่านสิ่งที่เกิดขึ้นบนสื่อหนังสือพิมพ์เท่านั้นเองมันไม่ใช่ทุกสิ่งที่พวกผมพูด มูรินโญ่เขาก็ได้ตอบกลับมาว่าใช่แน่นอนมันเป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าพวกคุณน่ะคือแชมป์โลกพวกคุณนั้นได้รับการปกป้องจากเพื่อนสื่อมวลชนอยู่แล้วเหมือนกับไอ้ผู้รักษาประตูคนนั้นไงอิเก้กาซิยาที่ยืนห่างไปไม่ไกลมากเขาได้ยินครับเขาก็เลยตะโกนกลับมาว่าบอสมาพูดคุยกันตัวต่อตัวกันเลยดีกว่าแต่ว่ามูรินโญ่ไม่สนใจคำพูดของกาซิยาสเขาทำเหมือนกับว่ากาซิยาสนั้นเป็นอากาศและก็ได้ถามลามอสต่อไปว่าประตูแรกที่เสียไปอ่ะคุณไปยืนอยู่ตรงไหนกันลามอสเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าผมอ่ะประกบปีเก้อยู่มูรินโญ่ก็บอกว่าคุณน่ะต้องประกบปูโยซึ่งไอ้ประตูแรกที่บาร์เซโลนาเขาทำได้เนี่ยครับมันก็มาจากปูโยเนี่ยแหละลามอสเขาก็เถียงกลับครับบอกว่าใช่แต่ว่าตอนที่ปีเก้เขาวิ่งมาที่เสาแรกอ่ะมันไม่มีคนประกบผมจึงต้องเปลี่ยนมาประกบปีเก้แทนเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะหม่งได้ มูรินโญ่ก็เริ่มโมโหแล้วครับเขาบอกว่าแต่สุดท้ายบอลมันก็ลอยข้ามหัวคุณกับปีเก้ไปและตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณอยากจะเป็นเฮดโค้ชของทีมแทนผมหรือยังไงลามอสเขาก็บอกว่าเปล่าเลยแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกมมีหลายครั้งที่พวกเรานั้นต้องเปลี่ยนตัวประกบหรือเปลี่ยนรูปแบบการเข้าทำมันอยู่ที่สถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาเพราะว่าคุณน่ะไม่เคยเป็นนักฟุตบอลคุณก็เลยไม่เข้าใจว่าสถานการณ์พวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้และคำพูดที่โต้เถียงกันระหว่างโชเซ่ มูรินโญ่กับเซร์คิโอ รามอสมันกลับรั่วออกไปให้สื่อได้รับรู้และแน่นอนล่ะครับว่าความซวยมันตกไปอยู่ที่อิเก้กาซิยาสอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่ามูรินโญ่เขาเชื่อว่าคนที่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับสื่อมันก็คือตัวของกาซิยาสที่เขานั้นมีแฟนเป็นนักข่าวนั่นเองแต่ว่าสปิริตและก็ความเป็นมืออาชีพของทุกคนเนี่ยครับมันยังดีอยู่และในเกมนัดที่สองเรอัล มาดริดนั้นสามารถรวมใจกันได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเสมอกับบาร์เซโลนาไปสองประตูต่อสองถึงแม้ว่าสกอร์รวมมันจะตกรอบแต่มันก็ยังมีเรื่องที่ดีให้พูดถึงได้บ้างครับแต่ถ้าจะให้จบเกมโดยที่ไม่ทะเลาะกับใครเลยเนี่ยครับมันคงไม่ใช่โชเซ่ มูรินโญ่เพราะว่าเขานั้นได้เปลี่ยนเป้าหมายจากกลุ่มนักเตะบาร์เซโลนาไปอยู่ที่ผู้ตัดสินเฟอร์นันโดเต็กเซลาวิกเตเนสแทนเขาได้เดินไปหาผู้ตัดสินในช่วงหลังจบเกมก่อนที่จะถามว่าหลังจากเนี่ยคุณจะไปปาร์ตี้กับนักเตะของบาร์เซโลนาต่อใช่ไหมแต่ว่าในฤดูกาลที่สุดแสนจะวุ่นวายสุดท้ายโชเซ่ มูรินโญ่นั้นสามารถพาเรอัล มาดริดเก็บได้ถึงหนึ่งร้อยคะแนนยิงได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดประตูพร้อมทั้งยังสามารถหยุดสถิติสุดเลวร้ายลงได้สักทีหลังจากที่เขาสามารถพาเรอัล มาดริดบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนาได้สองประตูต่อหนึ่งที่คัมป์นูในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนปี สองพันสิบสอง มันถือว่าเป็นชัยชนะนัดแรกในรอบ สิบเอ็ด นัดเลยครับที่เขาคุมทีมเจอบาร์เซโลนาและมูรินโญ่ก็ได้กลายมาเป็นเฮดโค้ชคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ได้สามลีกใหญ่ของยุโรปอังกฤษสเปนและก็อิตาลีมันก็เลยทำให้ฟลอเรนติโนเปเรสเขามอบสัญญาใหม่ให้กับโชเซ่ มูรินโญ่อีกสี่ปีก่อนที่เซร์คิโอ รามอสที่เขาเคยทะเลาะกับมูรินโญ่เนี่ยครับเขาจะออกมายกย่องมูรินโญ่ว่าเรารู้ดีว่าพวกเรานั้นจะสามารถประสบความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่ได้มีโค้ชแค่ไม่กี่คนที่จะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้เรอัล มาดริดเราต้องการคนแบบนี้เราต้องการบุคลิกในแบบที่มูรินโญ่มีพวกเรานั้นโชคดีมากที่มีเขาเป็นเฮดโค้ชของทีมและผมก็รู้ว่าพวกเรานั้นจะสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งในฤดูกาลต่อๆไปและในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนี้มันก็คือฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดของเป๊ป กวาร์ดิโอลากับบาร์เซโลนาเพราะว่าพวกเขานั้นต้องจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ได้เพียงแค่หนึ่งรายการนั่นก็คือโกปาเดเล แต่ว่าด้วยความยุติธรรมครับ ในช่วงต้นฤดูกาลเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นสามารถพาทีมคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาเดเอสปานยาและก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพมาครองได้แล้ว และในช่วงกลางฤดูกาลพวกเขาก็ยังสามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกได้อีกด้วย แต่ว่าเป๊ปเขาบอกว่าเขาจะนับแค่ สาม รายการหลัก นั่นก็คือบอลลีก บอลถ้วยโกปาเดเล และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น และหลังจากนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาก็ได้ประกาศลาออกจากบาร์เซโลนาและก็แทนที่ด้วยติโต บิลาโนวา โชเซ่ มูรินโญ่เขาก็เริ่มคิดแล้วครับว่าถ้ามันไม่มีเป๊ปเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลายเป็นผู้ปกครองลาลิก้าสเปนมันก็สูงขึ้นมากๆแล้ว ซึ่งเรื่องเนี่ยครับโยฮันครัฟตำนานของบาร์เซโลนาเขาก็ได้บอกเอาไว้เช่นกัน ปัญหาของเรอัลมาดริดมันก็คือ พวกเขาดันมาเจอกับบาร์เซโลนาที่มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นเฮดโค้ชเพราะถ้าบาร์เซโลนานั้นไม่มีเป๊ปแล้วเรอัลมาดริดก็จะสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ติดต่อกันทุกปีอย่างแน่นอน ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ครับ มันคือฤดูกาลที่มูรินโญ่หมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะต้องคว้ามาให้ได้ทุกรายการที่ลงเล่น เขาต้องการจะทำให้ได้เหมือนกับตอนที่เขาอยู่ที่อินเตอร์มิลานอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าทำไม่ได้ อย่างน้อยที่สุดแล้ว เขาต้องเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ สาม สมัยกับ สาม สโมสรที่แตกต่างกัน หลังจากที่ในฤดูกาลที่แล้วเขาพลาดไปในรอบรองชนะเลิศที่แพ้จุดโทษต่อบาเยิร์นมิวนิกก่อนที่สุดท้ายแล้วมันจะเป็นเชลซีครับทีมเก่าของเขาที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้เป็นสมัยแรกของสโมสร ภายใต้ผู้จัดการทีมชั่วคราวโรเบโต ดิมาเตโอที่มันไม่มีใครคาดคิดครับว่าเขาจะสามารถทำได้ และในช่วงซัมเมอร์นี้อินเตอร์มิลานเขาได้ติดต่อเข้ามาหามูรินโญ่เพื่อเสนอขายไมคอนแบ็คขวาวัย สามสิบเอ็ด ปี อดีตลูกทีมของมูรินโญ่เอง มาให้ในราคาสุดถูก ห้า ล้านยูโร แต่ว่ามูรินโญ่เขาก็ปฏิเสธไปครับ เพราะว่าในตอนนั้นน่ะเขาใช้เซร์คิโอ รามอสยืนเป็นแบ็คขวาตัวจริงอยู่แล้ว แถมยังมีการดันเด็กเยาวชนที่สามารถเล่นแบ็คขวาขึ้นมาได้ สองคน นั่นก็คือนาโชและก็ฟาบินโย และอีกสาเหตุหนึ่งครับ ก็คือไมคอนน่ะเขาแก่เกินไปแล้วด้วย โชเซ่ มูรินโญ่เขาต้องการลดอายุเฉลี่ยของทีมครับ เพราะว่าในตอนนั้นน่ะนักเตะอย่างเปเป้ กาก้า ชาเบียลองโซ อัลเบลัว และก็อิเก้กาซิยาส พวกเขามีอายุแตะเลขสามกันหมดแล้ว มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมูรินโญ่เขาถึงลงทุนกับนักเตะที่อายุน้อยๆ อย่างเช่น เฟอร์นันโด กาโก้ และก็ลูก้าโมดริช ที่อายุได้เพียงแค่ ยี่สิบหก ปี แต่มันจะมีเพียงแค่มิคาเอล เอสเซียงคนเดียวครับที่อายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นการดันเด็กดาวรุ่งของสโมสรขึ้นมาทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวาโร โมราตาอายุ สิบเก้า ปี ฟาบินโย อายุ สิบเก้า ปี เดียโก้ ยอเรนเต้ อายุ ยี่สิบ ปี กาเซมิโล อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นาโช อายุ ยี่สิบสาม ปี พวกนี้นั้นขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรทั้งหมด ได้เล่นเยอะบ้าง ได้เล่นน้อยบ้าง มันแล้วแต่คน และเรอัลมาดริดก็เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างที่มูรินโญ่เขาตั้งใจเอาไว้เลย สามารถคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาไปครองได้หลังจากที่เสมอกับบาร์เซโลนาด้วยสกอร์รวม สี่ประตูต่อสี่ แต่ว่าเรอัลมาดริดนั้นสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้เพราะว่ากฎการยิงประตูทีมเยือน แต่ว่าเรอัลมาดริดครับกลับเริ่มต้นบอลลีกได้แย่มากๆเลย สี่ นัดแรกชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ความกดดันมันโถมเข้าใส่มูรินโญ่ทันที มันคือการออกสตาร์ท สี่ เกมแรกที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขา และมันก็มีการวิเคราะห์กันออกมาครับ ว่าสาเหตุที่เรอัลมาดริดนั้นออกสตาร์ทได้ไม่ดี มันก็เป็นเพราะว่ามันมีนักเตะถึง เก้า คนที่ผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูโร สอง องพันสิบสอง และเท่านั้นยังไม่พอ พวกเขายังต้องไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาอีก มันเป็นความเหนื่อยล้าสะสม แต่ว่ามูรินโญ่เขาก็ไม่ได้ออกมาพูดนะ ว่ามันคือสาเหตุ หรือว่าใช้มันเป็นข้อแก้ตัว เพราะเขาเข้าใจครับว่าสโมสรชั้นนำของโลกทุกทีม ต่างต้องเจอผลกระทบในเรื่องนี้เหมือนกันหมด แต่เขาแค่มีความคิดว่าในช่วงคาบเกี่ยวกับฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโรเนี่ย สโมสรไม่ควรไปทัวร์ pre-season ในประเทศที่อยู่ต่างทวีป เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบมากกว่าช่วงเวลาปกติ ออกสตาร์ทได้ไม่ดีไม่พอครับ ห้องแต่งตัวกลับมีปัญหาอีก เมื่อคริสติโนโรนัลโดเขาแสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจนเลย ที่ฟลอเรนติโนเปเรสเขาไม่ได้มอบสัญญาใหม่ให้กับตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากที่ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโรนัลโดเขาสามารถยิงประตูให้กับทีมได้มากถึง หกสิบ ประตูทุกรายการ แบ่งเป็น สี่สิบหก ประตูในลีก มันก็เลยทำให้ตัวเขานั้นรู้สึกว่าเขาควรจะต้องได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น เพราะว่าในตอนเนี้ยโรนัลโดเขาได้รับอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ไม่รวมส่วนแบ่งการตลาดหรือว่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลขเท่ากับริคาโดกาก้าเลย ทั้งๆที่กาก้าเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่ขาดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และการประท้วงของโรนัลโดมันก็เกิดขึ้นในเกมที่สาม หลังจากที่ทีมสามารถเอาชนะกรานาดาไปได้สามประตูต่อศูนย์ โรนัลโดยิงคนเดียวสองประตู แต่เขาเลือกที่จะไม่ฉลองประตูของเขาครับ เพราะว่าเขานั้นไม่ได้รู้สึกถึงการสนับสนุนจากท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสเลย ความไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยาวไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสอง ที่มันจะเป็นช่วงเวลาของการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ โรนัลโดเขาเชื่อว่าตัวเองนั้นสมควรได้รับ จากผลงานยิง หกสิบ ประตูทุกรายการ และก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้ ส่วนเมสซี่ที่ยิงไปทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ประตู เขาได้แชมป์เพียงแค่โกปาเดเล ถึงแม้ว่าในช่วงต้นกับกลางฤดูกาลเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้สามรายการ แต่โรนัลโดเขามองว่าสามรายการนั้นมันคือรายการพิเศษ มันไม่ใช่ทุกทีมจะมีโอกาสได้เข้าร่วม และเขาต้องการเสียงสนับสนุนจากผู้จัดการทีม ซึ่งก็คือโชเซ่ มูรินโญ่ที่เคยออกมาพูดหนุนหลัง เหมือนอย่างที่เขาเคยทำให้กับซลาตัน อิบราฮิโมวิชในช่วงปี สองพันแปด แต่ว่าในครั้งนี้ครับ มูรินโญ่เขากลับออกมาพูดว่าคริสติโน่นั้นทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม การทำงานร่วมกับทีม และก็เพื่อนร่วมทีมมันคือจุดแข็งของเขา สภาพจิตใจของเขามันก็ยอดเยี่ยมมาก นั่นมันก็หมายความว่าพวกเรานั้นทำงานกันเป็นทีม และมันก็เกิดผลลัพธ์เป็นถ้วยรางวัล ซึ่งผมนั้นกำลังจะหมายความว่าถ้วยรางวัลของทีมมันสำคัญกว่ารางวัลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นบัลลงดอร์หรือว่าดาวซันโวก็ตาม ส่วนฟลอเรนติโนเปเรสครับ เขาไม่ได้พูดอะไรเลย เขาเงียบอย่างเดียว แถมในงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์เขาก็ไม่ได้เข้าไปเข้าร่วมด้วย ถึงแม้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะรู้กันก่อนวันงานอยู่แล้วครับว่าใครชนะ แต่ว่าโรนัลโดเขาต้องการการหนุนหลังจากคนใหญ่คนโตในสโมสรมากกว่านี้ และขอย้อนกลับไปสักเล็กน้อยครับ หลังจากที่เรอัลมาดริดนั้นสามารถเอาชนะกรานาดาได้ สามศูนย์ มันก็จะมาถึงช่วงของเบรกทีมชาติและ และหลังจากเบรกทีมชาติเสร็จ โปรแกรมการแข่งขันนัดที่สี่ในลีกมันก็มาถึง สรุปว่าเรอัลมาดริดนั้นบุกไปแพ้ให้กับเซบีย่า หนึ่งศูนย์ ในช่วงจบครึ่งแรกเนี่ยครับ มูรินโญ่เขาได้เปลี่ยนตัวเมคุสโอซิลแล้วก็อังเคลดิมาเรียออก และเขาก็ได้ออกมาต่อว่าลูกทีมว่าเขาอยากจะเปลี่ยนตัวมากถึงเจ็ดคนด้วยซ้ำ มันมีเพียงแค่สี่คนเท่านั้นที่มีสมาธิกับเกมฟุตบอล ความขัดแย้งมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องไปหลายเดือนเลย เซอร์คิโอ รามอส เขาได้สวมเสื้อที่มีชื่อของเมคุสโอซิล เอาไว้ข้างในเสื้อของเขาเองในเกมที่เจอกับลาคอรุนยาในวันที่ สามสิบ กันยายน หรือว่าในเกมการแข่งขันนัดที่หกเนี่ยแหละครับ คริสเตียโนโรนัลโดเขาก็ไม่พอใจโชเซ่ มูรินโญ่ที่ไม่ให้การสนับสนุนเขามากพอในช่วงที่กำลังมีการลงคะแนนบังลงดอ และหนักไปกว่านั้นเลยครับ Iker Casillas เขาตัดสินใจไม่เข้าร่วมพิธีฉลองวันเกิดที่สโมสรนั้นจัดให้โชเซ่ มูรินโญ่ในช่วงปลายเดือนมกราคม และเหตุผลที่กาซิยาสเขาไม่เข้าร่วมพิธีวันเกิดของโชเซ่ มูรินโญ่ทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ยเป็นถึงกัปตันทีมของสโมสร มันก็เป็นเพราะว่าหลังจากผลเสมอกับเอสปันยอนและก็ผลจากการแพ้มาลาก้าในช่วงกลางเดือนธันวาคม มูรินโญ่เขาตัดสินใจ drop Iker Casillas เป็นตัวสำรอง และเลือกที่จะใช้อันโตนิโออาดาน ลงเล่นเป็นโกตัวจริงแทนในเกมที่สามารถเอาชนะเรอัลโซเซียดาดได้ สี่ประตูต่อสาม ซึ่งมันเป็นเพียงแค่เกมที่สามของอาดานเท่านั้นครับในรอบ สอง ปีครึ่ง ส่วน Iker Casillas เขาถูก drop เป็นตัวสำรองครั้งแรกในรอบ สิบ ปี และด้วยความตื่นสนามของอาดานเนี่ยแหละครับ เขาทำให้ทีมเสียจุดโทษ ก่อนที่ตัวเขาจะถูกไล่ออกจากสนามตั้งแต่ในนาทีที่ หก ของเกม มูรินโญ่ไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากเปลี่ยนตัว Iker Casillas ลงไปเล่นแทน เจอร์ซี่ดูเด็กครับ ที่ตอนนี้เขา retire ไปแล้ว เขาได้ออกมาบอกว่า มูรินโญ่นั้นบอกว่าอาดานนั้นซ้อมดีกว่ากาซิยาส เขาก็เลยได้โอกาสลงเล่น และถึงแม้ว่ากาซิยาสนั้นจะฟอร์มตกมากแค่ไหนก็ตาม แต่ผมก็เชื่อว่ามูรินโญ่ก็รู้ว่าอาดานนั้นไม่มีทางดีไปกว่ากาซิยาสแน่นอน และการกระทำของมูรินโญ่ในครั้งนี้มันคือการหักหน้ากันอย่างรุนแรง เพราะว่าหลังจากที่อาดานเขาถูกไล่ออกในเกมที่พบกับเรอัลโซเซียดาด หลังจากนั้นอีกสามนัด อาดานจะไม่สามารถลงเล่นได้ มูรินโญ่จึงได้ตัดสินใจเรียกตัวลูกชายของเขาครับ โชเซ่จูเนียร์ที่ตอนนั้นอายุได้เพียงแค่ สิบสอง ปี ขึ้นมาซ้อมกับทีมด้วย หนึ่ง วัน ซึ่งเรื่องนี้ครับ เจอร์ซี่ดูเด็กบอกว่ามันคือการไม่ให้ความเคารพต่ออิเก้กาซิยาสอย่างรุนแรง และหลังจากนั้นอิเก้กาซิยาสและเซอร์คิโอรามอสเขาได้เดินไปเคาะประตูห้องของฟลอเรนติโนเปเรส และก่อนที่จะบอกว่าถ้ามูรินโญ่ยังคงเป็นผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดต่อไปในฤดูกาลหน้า พวกเขาทั้งสองคนจะขอย้ายออกจากสโมสร ก่อนที่เปเรสจะบอกว่าแชมป์ลาลิก้าตอนนี้พวกเราคงไม่ได้แล้ว คะแนนมันห่างกับบาร์เซโลนามากเกินไป เอาไว้ในช่วงหลังจบฤดูกาลเราค่อยมาคุยกัน ผมจะขอดูผลงานของทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อน และผลงานตลอดทั้งฤดูกาลของเรอัลมาดริดในปีนี้ครับ มันไม่คงเส้นคงวาเลย ชนะติดต่อกันได้สองนัด ก็ต้องสะดุดอย่างน้อยหนึ่งนัด และกว่าทีมจะตั้งหลักได้ก็ต้องรอไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ที่พวกเขานั้นไม่แพ้ใครเลย สิบหก นัดติดต่อกันในลีกจนจบฤดูกาล แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วครับ ในลีกเนี่ยเรอัลมาดริดนั้นแพ้ให้กับบาร์เซโลนามากถึง สิบห้า คะแนน ถือว่าเป็นช่องว่างของทีมอันดับหนึ่งและอันดับสองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลาลิกาสเปน ในช่วงกลางเดือนเมษายนครับ ข่าวคราวในเรื่องของการเปลี่ยนตำแหน่งผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดมันก็เริ่มจะหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มูรินโญ่เขาก็รู้แล้วครับว่าเขาไม่ได้ไปต่อแน่ๆ ลาเดซิม่ามันก็ไม่เพียงพอที่จะรักษางานของเขาเอาไว้ได้ เขาสามารถเอาชนะฮอเก้วาลดาโนได้ แต่ว่าอิเก้กาซิยาสมันคืออีกเรื่องหนึ่งเลย เพราะว่าสำหรับกาซิยาสเนี่ยครับในสายตาของเปเรสเขาไม่ใช่เพียงแค่ผู้รักษาประตู เขาเป็นตำนานของสโมสร เขาเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เรอัลมาดริด เป็นไอคอน เป็นสัญลักษณ์ของสโมสร ของเมือง ของแฟนบอล เป็นกัปตันทีม เป็นหัวหน้า เป็นผู้รักษาประตูที่ติดทีมชาติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดและสามารถคว้าแชมป์มาได้แล้วทุกรายการในโลกนี้ พูดง่ายๆเลยครับ ตอนเนี้ยมูรินโญ่เขาได้เหยียบย่ำหัวใจของชาวมาดริสต้าด้วยการปฏิบัติต่อกาซิยาสอย่างย่ำแย่ไปเรียบร้อยแล้ว ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดนั้นจะมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวา และอยู่ในกลุ่มที่โหดมากๆ ก็จะมีดอร์ทมุนด์มีอายักซ์ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งจะเริ่มตั้งไข่ได้ไม่นาน แต่ว่าเรอัลมาดริดก็ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้ ถึงแม้ว่าในสี่นัดสุดท้ายพวกเขานั้นจะสามารถเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวก็ตาม เรอัลมาดริดนั้นสามารถเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม และก็ไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งปีนี้ครับ มันเป็นปีสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ก่อนที่เขาจะประกาศ retire ในช่วงจบฤดูกาลนี้ด้วย และผลการจับฉลากในรอบ แปด ทีมสุดท้าย เรอัลมาดริดนั้นต้องพบกับกาลาตาซาราย ที่มีเวสลีย์ชไนเดอร์ และก็ดิดิเย่ด็อกบา อดีตลูกทีมของเขาอยู่ในทีมด้วย ถึงแม้ว่าเรอัลมาดริดนั้นจะมีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่มันก็ยังดีมากพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ และคู่แข่งของพวกเขาก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม และผู้จัดการทีมของดอร์ทมุนด์ในช่วงเวลานั้นก็คือเยอร์เกนคล็อปและยังไงขอแวะขายของกันสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องราวของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและก็เยอร์เกนคล็อปนะครับสามารถไปรับฟังกันได้ ตอนนี้ก็ สองแสน กว่าวิวแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ และก็ในรอบรองชนะเลิศนี้แหละครับ ไม่ว่ามูรินโญ่จะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเขาโดนทีเด็ดของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่สามารถยิงได้คนเดียวถึง สี่ ประตูในเกมแรกที่เยอรมนี มันก็ทำให้เรอัลมาดริดนั้นต้องตกรอบไปด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อสาม และเยอร์เกนคล็อปเขาก็สามารถพาดอร์ทมุนด์เข้าชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี และนั่นมันก็หมายความว่าเวลาของโชเซ่ มูรินโญ่กับเรอัลมาดริดมันจบลงแล้วครับ ก่อนที่ในช่วงปิดฤดูกาล ฟลอเรนติโน เปเรสจะเรียกนักเตะทุกคนเข้ามาประชุม โดยที่ไม่มีทีมงานสตาฟโค้ชและแน่นอนล่ะครับว่ามันไม่มีโชเซ่ มูรินโญ่ด้วย เปเรสเขาให้นักเตะทุกคนโหวตกันว่าต้องการให้มูรินโญ่อยู่ต่อไปหรือไม่ และมันมีถึง สิบห้า จาก ยี่สิบสี่ คนที่เป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่โหวตว่าไม่ต้องการให้มูรินโญ่อยู่ต่อ โดยที่ผลโหวตนั้นนะครับมันไม่ได้ถูกเปิดเผยรายชื่อออกมา ว่าใครต้องการให้อยู่ต่อและไม่ต้องการให้อยู่ต่อบ้าง แต่ว่าหนทางการกอบกู้ชื่อเสียงของมูรินโญ่มันก็เข้ามาถึงแทบจะทันทีเลย และมันก็เป็นสโมสรที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าเขานั้นจะได้รับโอกาส และมันก็คือสโมสรเก่าของเขานั่นเองครับ เชลซี คือต้องยอมรับเลยครับว่าผมสนุกกับการทำเรื่องของมูรินโญ่มากๆเลย คือมันเป็นผู้จัดการทีมที่มีสีสันมากๆอ่ะ มีสีสันมากที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยครับ เรื่องราวที่ไม่คาดคิด มีดราม่าเยอะแยะมากมายตลอดเวลาแทบจะทุกปีเลย ซึ่งผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกับที่ผมชอบนะครับ และก็ถ้าชื่นชอบนะ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้กันออกไป คนจะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และก็รวมถึงใครที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่อง ก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้นะครับผม และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะ สวัสดีครับ